ห้ามนำส่วนใดๆ ของต้นกล้วยและไม้ไผ่เข้ามาในหมู่บ้านโดยเด็ดขาด นี่คือกฎข้อห้ามข้อตี้ 1 ของประเพณีปี๋ใหม่มูเซอ ดังนั้นใผตี้จะมาแอ่วผ่อวัฒนธรรมปี๋ใหม่มูเซอในวันตังหน้า ควรตี้จะศึกษาไว้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาไขปริศนากฎข้อห้ามข้อตี้ 1 ตี้แปลกสำหรับคนภายนอก แต่กลับเป๋นเรื่องปกติและเคร่งครัดสำหรับปี้น้องมูเซอนะครับ สิ่งตี้กู้คนก่ำลังฮับชมกั๋นอยู่ต๋อนนี้ก็คือส่วนนึ่งของก๋านจัดเตรียมพิธีกรรม ตี้มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับกฎข้อห้ามข้อตี้ 1 ในประเพณีปี๋ใหม่มูเซอ พิธีกรรมนี้เปิ้นฮ้องว่า ส่งผี ก๋านส่งผีนั้นเป๋นความเจื้ออย่างนึ่งของปี้น้องมูเซอ ตี้จะต้องทำหลังจากตี้ปี๋ใหม่มูเซอได้จบลง ก๋านทำพิธีนั้นจะมีรายละเอียดอยู่นักขนาด อย่างตี้หันนี้ก็เป๋นเครื่องบิน ปืน มีด ตะขาบ มองต๋ำข้าว ระเบิด ซึ่งทุกอย่างล้วนมีความหมายทั้งสิ้นเลยครับ แต่ผมจะยังบ่ลงรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ เมื่อก๋านจัดเตรียมกู้อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว เปิ้นก็จะเข้าสู่พิธีส่งผี โดยจะมีปู่จ๋ารย์ประจ๋ำกลุ่มมาท่องคาถาและสวดเป๋นภาษามูเซอครับ ระหว่างเปิ้นสวดนี้ จาวบ้านเปิ้นก็จะลอดซุ้มเข้ามา ก๋านลอดซุ้มนั้นจะลอดได้แค่ฝั่งเดียวเต้าอั้นนะครับ เมื่อลอดเข้ามาแล้วก็ถือว่าได้ส่งผีเรียบร้อยแล้ว ผีกับคนจะอยู่กั๋นคนละฝั่ง ดังนั้นห้ามลอดปิ๊กไปตางเดิมเด็ดขาดนะครับ ซุ้มผีตี้หันนี้กู้คนจะต้องลอดภายในวันนี้ โดยลอดได้เถิงเตี้ยงคืนของวันนี้เต้าอั้นนะครับ ถ้าป๊นวันนี้ไปแล้ว ใผยังบ่ได้ลอดก็ต้องทำซุ้มแป๋งพิธีเองนะครับ ผมบ่ฮู้ว่ากู้คนได้สังเกตผ่อก่อว่าตลอดก๋านทำพิธีนั้น เปิ้นจะใจ๊วัสดุหลักเป๋นไม้ไผ่และต้นกล้วยในก๋านทำพิธี และนี่ก็คือคำตอบว่าทำไมเปิ้นถึงห้ามเอาส่วนประกอบของต้นกล้วยและไม้ไผ่เข้ามาในหมู่บ้าน ในช่วงประเพณีปี๋ใหม่มูเซอ เพราะไม้ไผ่กับต้นกล้วยนั้น เป๋นวัสดุตี้ใจ๊ในก๋านส่งผีนั่นเองครับ ดังนั้นใผตี้จะมาแอ่วมูเซอในช่วงตี้มีงาน ก็ควรศึกษาไว้สักหน้อยนะครับ เพราะถ้าเกิดเผลอไปฝ่าฝืนกฎข้อนี้ขึ้นมา จะต้องแก้ไขด้วยก๋านบหมูเลี้ยงผีกั๋นเลยนะครับ